สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันในครั้งการ Reaction ครับ วันนี้เรามา Reaction นะครับผม Special เชือกป่านนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Between Us ก็เป็นซีรีส์ที่เรารอตั้งแต่ นานแล้ว
จริงเป็นการรอคอยที่ยาวนานมาก
ใช่ แต่ก็เพิ่งเหมือนกับเพิ่งประกาศมาว่าจะมาแต่มาตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ก็คือเป็นเรื่องราวของตัววินกับทีม
อือหือ
ในที่เราคุ้นเคยกันในด้ายแดงก็คือคู่นั้นแหละ
ใช่แหละ
แต่คือคู่ของบุ๋นกับเปรม
คู่รองใน
คู่รองแต่ถูกเอามาขยายเรื่องเป็นเรื่องของตัวเอง
ด้ายแดง
เพราะจริงๆอ่ะตามนิยายเขาจะเป็นเรื่องที่วิ่งคู่ขนานกับเรื่องด้ายแดง ก็จะมีเรื่องของเขาด้วยวิ่งคู่ขนานไป แต่ในด้ายแดงเราจะค่อยเห็นเป็นคู่ของโอมฟลุกเป็นหลักคู่เขาจะแบบไม่ได้เห็นเยอะเท่าไหร่
อืม
ไม่เห็นว่าความสัมพันธ์มันอยู่ดีเป็นแฟนกันได้ยังไงมาคบกันได้ยังไง มันมีเรื่องของเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเป็นเพื่อนของรุ่นพี่กับเป็นเพื่อนของรุ่นน้องที่คู่หนึ่งเป็นแฟนและคู่นี้ก็แอบแอบรู้จักก็คบกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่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 ซึ่งวินก็เป็นเพื่อนกับโอมในเรื่องนั้นเนาะหรือพี่ดีนเนาะ
อืม อืม ใช่พี่ดี
อ่าใช่แล้วก็ส่วนส่วนตัวทีมก็เป็นเพื่อนกับน้องฟลุกในเรื่องนะครับผมก็ต่างคนก็เป็น เหมือนกับคนนึงช่วยเพื่อนอีกคนก็ช่วยเพื่อนอยู่ในคุกได้กันเองอะ
อืม สนิทกันแล้วก็ไม่รู้ไปนัวกันตอนไหน
ใช่ใช่ใช่แต่คือจริงๆตัวละครมันมีเรื่องของปมอยู่ถ้าเราเห็นในซีรีส์ตอนด้ายแดงคือวินเนี่ยเขาจะมีความ character ที่เขาเป็นคนแบบไม่อะไร เรื่อยๆเปื่อยๆไม่ได้อะไรเออไม่ได้สนใจอะไรใครส่วนทีมเขาจะเป็นคนขี้กลัวเขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วเหมือนกับไอ้พวกนี้จะเป็นอุปสรรคที่ในเรื่องเนี่ยน่าจะอธิบายแล้วก็พาเขาไปฝ่าฟันอุปสรรคหรือเผชิญกับปัญหาของเขาเพื่อให้โตมากขึ้นนะครับให้ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้แล้วก็ความรักก็เติบโตไปได้ด้วยกันทีนี้ในใน
นิ่งๆแล้วไม่ค่อยสนใจอะไรกับใคร อืม อ่า
special เนี่ยเขาน่าจะเอาแต่ซีนหวานๆมาเพื่อกระตุ้นให้เราอยากดูแล้วก็คิดถึงคู่นี้ประมาณนี้
อ่ะ เหมือนแบบให้คนสนใจรู้ว่ามันเออจะมีอะไรมาแล้วเร็วๆนี้
ใช่ใช่อ่ะงั้นก็ไปดูกันครับผมกับ Special เชือกป่านนะครับผมกับ week สัป
ครับ
week แรกครับผมกับ Between Us Special ครับผมขอบคุณทาง Studio Wabisabi ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะไปดูเลย สั้นมากสั้นๆ
โปรเจกต์นี้นะครับผมจัดทำขึ้นเพราะอยากทำไม่มีสาระแล้วก็ไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความตลกและก็งงๆนะฮะเพราะอยากทำเฉยๆกรุณาอย่าคาดหวังหาสาระเพราะหายังไงก็หาไม่เจอหรอกครับแต่ถ้าอยากได้ความน่ารักอันนี้มีแน่นอนครับไม่เชื่อก็ลองดูได้นะฮะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันไปกันแล้วนะ
ไปเล่นได้แล้ว คนเขารอ ไป
ก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าเป็นแฟนกันแล้วนอนด้วยกันแล้ว
อยู่ด้วยกัน
ดิ้นชิบหาย
น้องซาลาเปา ฉันดูเรื่องนี้ฉันคิดว่าน้องบุญนะเขาสักจริงๆอะเธอจริงๆไม่ใช่คือเพน
อืมเพนสีมันเข้มกว่าปกตินะดำปีเลยอะ ชอบสุดกับอันตรงหลังเป็นปีกอะ อืม คือตั้งใจแกล้งอะ
จบแล้วหนึ่งตอน มีกันสามตอน
ทีม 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 วันนี้มึงไม่ไปเรียนใช่ไหมเนี่ย
อืม
งั้นกูไปก่อนนะ
แป๊บนึงอ่ะ
อืม
แป๊บนึง
ทำอะไร
อ๋อมีมาให้
อืม วันนี้อากาศไม่ค่อยดี เอาท่านี้ไปด้วย ต้องลงถนนไม่ใช่หรอ
งั้น กูไปแล้วนะ
อืม
อะไรอ่ะ
ลืมเลยเปล่าเนี่ย
กูไม่ได้ลืมนะ
Goodbye Kiss หรอ
เออ Morning Kiss อย่างเงี้ยเหรอ
ลืมอะไรอ่ะ
อืม
โอ้ย ตายเป็น special เลยเนี่ย
ไปได้แล้วใช่ปะ
ไม่อยากจะคิดเลยว่าของจริงจะไปถึงไหน
นี่กลับมาด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห นั่งท่านี้เลยเหรอ
ขอนอนด้วยนะเฮีย
มึงเนี่ยนะ ก่อนแข่งก็เป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
คือในซีรีส์เวลาเขากลัวอะไรอ่ะเขาจะมาขอนอนกับเฮีย
อืม อยากนอนเร็วอ่ะ
งั้นไปลุก
แข่งว่ายน้ำเหรอ
อืม
แล้วกูจะแบ่งไปนอนยังไง
อุ้มไปเลยจ้ะอุ้มไปเลยจ้ะตายแล้วตายแล้วตัวก็ไม่ใช่เล็กๆโอ้ย
อ่ะจบวีคที่หนึ่ง
สามตอนสั้นๆ
ตัวก็ไม่ใช่เล็ก
อ่ะซีนแรกก็แบบว่านอนถอดเสื้อนอนใส่บ็อกเซอร์อยู่ด้วยกัน
ๆเออ เออมีการแบบจับนู่นจับนี่นิดหน่อย
ก็ เออ morning kiss ก่อนจะไปเรียน
อ่ะบอกซีนสอง
แล้วก็มาออนนั่งคอมเลยจ้ะขี่มอเตอร์ไซค์
ออน ถ้าใครจำได้ในด้ายแดงเขาจะเป็นเหมือนกับว่า
อืม
เหมือนกับว่าเขาจะแบบเวลาเขากลัวอะไรหน่อยนอนไม่หลับเขาก็จะมาหาพี่พี่บินมาขอนอนด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสุดท้ายก็ได้คู่กันเฉยก็คิดว่าคงจะเป็นแบบนี้ไอ้แล้วหรอไม่แล้วหรอ
ขอนอนด้วย อืม ตายละคือถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะคิดว่ามันคือ teaser แล้วกันถ้า teaser จะมาขนาดเนี้ยฉันไม่รู้เลยไม่อยากจะคิด
เรื่องเต็มอย่ามันเบากว่านี้นะ
ของเออของจริงจะต้องเบอร์ไหนนะอ่ะอย่างน้อยฉันว่าต้องมีอ่ะเด็กน้องๆเนาะว่ายน้ำแข่งอ่ะ
เออ
หนึ่งและสองก็จะต้องมีโรแมนติกแบบจูบกอดอ่ะ
เออ
เอ็น ซี เป็นไม่รู้ไปถึงเลเวลไหน
เออเออ เออเออ
จะดูดดื่มหรือแบบเร่าร้อนหรือว่ารุนแรงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
หรือว่าธรรมดา
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
แต่คุกคิก
ไม่รู้จะเอามาสไตล์ไหนเพราะสไตล์ครั้งที่แล้วฉันดูแล้วฉันน้ำตาแบบแตกเลยอ่ะด้ายแดงก็จะมีแค่แบบกอดกันคุยกันซึ้งๆแต่นี่คือแบบมันมีความน่ารักมันมีความเป็นแบบว่าเฮ้ยมันน่าจะไปได้ถึงเบอร์นั้นนะ
เออ เออ คือมันเหมือนแบบไม่รู้เราไม่รู้เขาจะขายเรื่องไหนบ้างเพราะเราไม่ได้อ่านนิยายเราไม่รู้มีปมอะไรบ้างไงเพราะว่าแต่ในเรื่องอย่างได้เนี่ยมันมีความหนักของปมเรื่องอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม ย้อนอดีตกลับมาเกิดกลับชาติมาเกิด
ใช่ใช่จะไม่ จะไม่ค่อยเห็นความหวานสองคนเท่าไหร่แต่นี่จะแบบว่าดูเหมือนขายหวานตั้งแต่
อืม
special แล้วหรือว่าขายเดี๋ยวจะขายแค่นี้พอเรื่องจริงจะหนัก
ใช่ บ้าเหรอฉันว่าต้องมีมีบ้างอะทั้งหวานทั้ง เอ็น ซี ต้องมา
อ่าอ่าอ่ารอดูนะครับผมนี่ก็เป็นกรุบกริบสำหรับ week หนึ่งนะครับเพื่อให้เหมือนให้หายคิดถึงเนาะ
แต่ฉันชอบตอนเขาเรียกเฮียเฮีย
เฮียลืมอะไรเปล่าเฮีย
เออปกติมันไม่ค่อยมีใครเรียกเฮียนะส่วนใหญ่เฮียมันคือเหมือนพี่ชายมากกว่าถูกป่ะมันไม่ใช่เรียกแฟนอ่ะ
อ่าใช่จริงๆก็เขาเรียกมาก่อนแล้วไงก็ก็จะส่วนอยู่ก็ก็จะมีอยู่นะเฮีย
เออ แต่มันก็น้อยไงโอ้จักรจี้อะแบบได้ยินแล้วแบบยี่
มีสอสอ
เออ
อ่ะอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปติดตามกันต่อนะครับผมใน week หน้าน่าจะมีของที่เป็น special อีกนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook
ครับ
เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย